สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ บันทึกข้อมูลแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติม ครั้งที่ ห้า ในระบบสารสนเทศ การบริหารจัดการเพื่อการวางแผน และประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อี แพลน จัดเตรียมข้อมูลแผนงานโครงการประเภทโครงสร้างพื้นฐาน ตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนโครงการกับหน่วยงานระดับพื้นที่ จัดเตรียมข้อมูลแผนงาน โครงการเพื่อจัดทำแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดทำแผนการปฏิบัติงานและแผนใช้จ่ายงบประมาณ และขออนุมัติเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อสำนักงบประมาณ ขออนุมัติให้โอนเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีเปลี่ยนแปลงเงินเหลือจ่าย และการโอนเปลี่ยนแปลงในระบบ อี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครั้งที่หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการเงินทุนส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัด กสอ ครั้งที่สอง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมคูณแคน องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เสนอญัตติเพื่อขอความเห็นชอบต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประกอบด้วย หนึ่ง ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ งบลงทุน หมวดค่าคุรุภัณฑ์ สอง ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ งบลงทุน หมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง พร้อมเอกสารประกอบ สาม ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง สี่ ขอความเห็นชอบเปลี่ยนแปลงโครงการ งบเงินกู้ของเงินทุนส่งเสริมกิจการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ห้า ประกาศบังคับใช้ข้อบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และรายงานการจัดทำข้อบัญญัติให้หน่วยงานกำกับดูแล และจัดส่งส่วนราชการเพื่อใช้ประกอบการดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณ การประชุมราชการ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น การลงพื้นที่ สอดส่อง และเสนอแนะ การปฏิบัติภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น งบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวนสองโครงการ ณ ห้องประชุมไดโนเสาร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดทำคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการ บริหารจัดการความเสี่ยง องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และคณะทำงาน บริหารจัดการความเสี่ยง องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต เน็ตเวิร์ก ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ของส่วนราชการ ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมคูณแคน ห้องประชุมแก่นนคร และห้องประชุมไหมมัดหมี่ ประชุมคณะกรรมการบริหารและจัดหาระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยระดับจังหวัดของจังหวัดขอนแก่น ประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ ติดตามบันทึกภาพนิ่ง วิดีโอ ภารกิจของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดทำวิดีทัศน์แถลงนโยบาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดเตรียมนำส่งวารสารคูณแคนฉบับที่สอง เดือนเมษายน ถึงกันยายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั่วประเทศ สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ